ซีรีส์แฟนตาซีอีกเรื่องที่ชื่อว่า The Wheel of Time ออกมาฉายในปีนี้ก่อนครับ และน่าจะถือได้ว่าเป็นซีรีส์เรือธงเรื่องแรกของค่ายสตรีมมิ่งอย่าง Amazon Prime หนังตะลุง Hot News อีกเรื่องหนึ่งแล้วกันครับ อีกเรื่องหนึ่งจากทางของ Amazon เหมือนกันนะฮะ เป็นภาพชุดแรกของซีรีส์ The Wheel of Time นะฮะของทาง Amazon ครับ ก่อนที่จะมีการชมซีรีส์ภาคต้นของ The Lord of the Ring เนี่ยในปีหน้า ทาง Amazon ขอส่งซีรีส์แฟนตาซีอีกเรื่องที่ชื่อว่า The Wheel of Time ออกมาฉายในปีนี้ก่อนครับ และน่าจะถือได้ว่าเป็นซีรีส์เรือธงเรื่องแรกของค่ายสตรีมมิ่งอย่าง Amazon Prime Prime Video เรื่องนี้เลย ซีรีส์เรื่อง The Wheel of Time เนี่ยเป็นซีรีส์ที่สร้างมาจากนิยายชื่อดังของโรเบิร์ตจอร์แดนครับที่มีด้วยกันอยู่ทั้งสิ้น สิบห้า เล่ม จากนิยายต้นฉบับขายดีทั่วโลกกว่า เก้าสิบ ล้านเล่มครับ หลังจากที่เล่มแรกเนี่ยออกวางจำหน่ายในปี หนึ่งเก้าแปดสี่ โดยตัวของจอร์แดนเนี่ยเขียนไว้ถึงเล่มที่ สิบเอ็ด ครับ แล้วก็เสียชีวิตในปี สองพันเจ็ด จากนั้นแบรนดอน แซนเดอร์สันครับมาเขียนต่อจากบันทึกที่จอร์แดนทำเอาไว้จนจบเล่มที่ สิบห้า นั่นเองเรื่องราวในนิยายมีเหตุการณ์อยู่ในโลกที่มีเวทมนต์อยู่จริง และมีผู้หญิงจำนวนหนึ่งเท่านั้นที่ได้รับอนุญาตให้เข้าถึงเวทมนต์เหล่านั้น นักแสดงผู้เข้าชิงรางวัลออสการ์นะฮะอย่างโรซามันไพจะมารับบทเป็นผู้วิเศษหญิง ชื่อว่ามอเรน ดามอเรตครับสมาชิกของกลุ่มผู้วิเศษหญิงที่ทรงพลังนี้ เธอได้ออกมาทำภารกิจอันตรายโดยพาหนุ่มสาว ห้า คนร่วมเดินทางไปด้วยกัน ซึ่งหนึ่งในนั้นถูกทำนายว่าจะกลายเป็นดากอนรีบอร์นผู้ที่จะไม่เป็นผู้ทำลายก็จะเป็นผู้กอบกู้มนุษยชาตินั่นเอง ภาพชุดแรกที่มีการปล่อยออกมานะฮะไม่เพียงแต่เป็นการเปิดเผยโฉมแรกของโรซามันไพรซ์นะฮะในบทของมอเรน แต่ก็ยังมีแดเนียลเฮนนี่ครับในบทของแลนแมนดากอแรนผู้ที่เป็นองครักษ์ของมอเรน มีหลายๆนักแสดงที่มาร่วมเล่นในเรื่องนี้เลยนะฮะ ซึ่งทั้งหมดเป็นสหายของกงล้อกาลเวลาที่ร่วมเดินทางไปกับมอเรนและก็แลนนั่นเองครับ นอกจากนี้ครับยังมีภาพของอัลบาโรมอเตในบทของโรเกนนะครับชายหนุ่มที่ฝึกศาสตร์มืดและก็ถูกจับกุมเอาไว้ครับ ซีรีส์มีกำหนดฉายตอนแรกทาง Amazon Prime ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะฮะ ภาพแรกมีการปล่อยออกมาแล้ว จะเป็นลักษณะเหมือนกับซีรีส์แฟนตาซี เห็นทาง Amazon Prime ของเราเคลมเอาไว้เลยว่าซีรีส์เรื่องนี้จะเป็นซีรีส์เรือธงของทาง Amazon Prime ซึ่งน่าสนใจมากๆเลย ใครมี Prime Video อยู่นะฮะ เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เรียกว่าไม่ควรพลาดเลยนะ แล้วก็รู้สึกว่าล่าสุดเนี่ยผมเห็นว่า ทาง The Conjuring ภาค สาม นะฮะ ถ้าเข้าในโรงภาพยนตร์ของไทยแล้วเนี่ยจะลงใน Amazon Prime ใน Prime Video ให้เราได้ดูด้วยเหมือนกันนะฮะ โลโก้ของของ The Wheel of Time เนี่ยผมดูแล้ว ถ้าใครศึกษาเรื่องของตำนานเรื่องของเทพนิยายนะจะเข้าใจครับ งูอูโรโบลอสเนี่ยเป็นงูที่มันกินหางตัวเองแล้วมันขดตัวเองเป็นกลมๆนะฮะ ถ้าให้ผมเดานะ อันนี้ผมเดาจากการที่ไม่เคยอ่านนิยายไม่เคยอะไรเลยนะ เดาจากโลโก้แล้วก็ภาพที่ออกมานะฮะ น่าจะเป็นการอิงเรื่องราวของทางเทพทางนอสซะส่วนใหญ่เหมือนกันนะฮะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่น่าติดตามมากๆเลยครับ ต่อจาก Game of Thrones นะฮะที่มีการปล่อยออกมาของทาง เอช บี โอ ก็จะมีเรื่องนี้นะครับที่เป็นซีรีส์แฟนตาซีให้เราได้ดูกันเร็วๆนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง IlexanderChannel